ชีวิตแม่บ้านเนาะตื่นเจ้ามาก็ทำความสะอาดบ้านเจ้า ตู้นี้อ้างมาหลายวันละวันนี้ขอเก็บสักกำเด้อ <laughs> อีหมูก็วิ่งไปวิ่งมา <laughs> คือของมันเยอะน่ะ บางทีสมศรีเห็นในอย่างสมศรีก็จะซื้อมาเจ้าเขาก็มันซื้อ ซื้อเครื่องสำองสำอางนี่นะทาครีมทาพงทาผิว ยาให้ลูกสองให้สองตัวนี่เต็มตู้เต็มนะนี่บางเตี่ยก็หมดบางทีก็หมดอายุ ตอนนี้ไปจะต้องซื้ออย่างก็ต้องระวังแล้วเจ้า เพราะว่าเงินมันหายากเนาะสมศรีก็จะพยายาม <laughs> บอกแกต้องจัดตรงจัดตู้ทำความสะอาดก่อนเจ้า เพราะว่าบางยามันเยอะยาสองตัวนี่แหละเจ้ามันหนักมันเหลือคลินิกก่อนนะบ้านนะ <laughs> สมศรีก็จะเก็บทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าวันนี้มันได้ทำกับข้าวเนาะถึงเจ้ามาก็ทำเลยเจ้าอ้างมาหลายวันละตู้เสื้อผ้าก็เก็บไปแล้วตู้หนึ่งละก็เหลืออยู่ตู้ตั้งนอกนะคะ อันนี้เราจะจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะยาเมืองไทยก็มีนะมีสปะยานะสมศรียาแก้พงแก้แพ้มันยามันเยอะไงเราก็ต้องดูว่าอันไหนมันหมดอายุอันไหนมันหมดอายุ อันไหนหมดอายุก็ต้องเอาทิ้งไปเนาะอาชีพแม่บ้านนี่มันมีวันหยุดหรอกเจ้า มันต้องทำตลอดเวลา ถ้าบ้านสะอาดแล้วมันก็โล่งหูโล่งใจเนาะนี่แหละไฟอยู่บ้านไหนก็ทำท่านทำนี่เจ้าบางคนถามสมศรีมันได้ทำงานแล้วขอมันได้ทำแล้วนะคะ เพราะว่าสมศรีออกจากงานแล้ว ช่วงนี้ก็ยังไม่ไปสมัครงานค่ะ ขอกินเงินตกงานก่อนเนาะอืมสักสามสี่เดือนให้มันหายหนาวก่อน พักผ่อนกันเจ้า ขอทำความสะอาดบ้านก่อนทำวันละเล็กวันละน้อย เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ทำต่อใดทำอยู่แต่วันได้ทำในตรงในตู้อย่างไรเจ้า เก็บของขวางของ เอาได้อย่างมาก็เก็บยัดเก็บยัดเก็บยัด <laughs> มันเป็นระเบียบเรียบร้อยไงวันนี้ก็เลยต้องขอมาจัดตู้ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยกันเจ้า มันก็มีตู้เล็กตู้น้อยเนาะจะไปซื้อตู้ใหม่มาใส่มันก็แพงก็เสียดายตังค์อันไหนใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนเจ้า อันไหนจ่ายได้ก็จ่ายไปก่อน ถ้าถามจ้าครอบก็จะซื้อของใหม่อย่างเดียวน่ะ สมศรีก็เสียดายสตังค์เนาะก็เลยต้องจ่ายของเก่านี่ก่อนเจ้า มันก็จะมีอย่างมีของของใจเล็กๆน้อยๆเจ้าเขาเป็นชอบซื้อเนาะเครื่องสำองสำอาง นี่ไปสเปนมาก็ได้มาเต็มหมดเพียงแต่สมศรีไม่ได้ถ่ายคือไม่ได้ถ่ายลงเฉยๆเจ้า แกก็ซื้อมาเอ่อหยาครีมกันดงกันแดดเนาะเพราะแกไปสเปนมันร้อน ก็ได้มาเยอะเจ้าแล้วก็อย่างเอ่อเป็นห้องอะไรหยาแกไปสเปนเนาะไปถ่ายทำเนี่ย บริษัทปะก็ฮื้อของมา เหมือนเอามาโฆษณาน่ะ อืมเครื่องสำอางก็เต็มหมดครีมเคิม สมศรีก็ไม่ได้ถ่ายลงนะคะ เพราะมันเยอะเกิน ก็เลยต้องหาตี้ไว้ และแถมอย่างก็จะได้เอาไปเป็นของขวัญปีมงปีใหม่ให้คนนั้นคนนี้พ่อง เก็บของมันใกล้ปีใหม่แล้วเจ้า ทำความสะอาดบ้านพ่องเนาะ เงินทองจะได้ไหลมาเทมาพ่อง อยู่บ้านได้ <laughs> อยู่บ้านเฉยๆนี่แหละ ชีวิต ชีวิตแม่บ้านต่างแดนนะมันมีอย่างเงี้ย อากาศก็หนาวไปข้างนอกอะ ทั้งฝนทั้งลมวันเนี้ย ฝนตกปรอยๆเจ้า อยู่บ้านได้ก็ทำหั้นน้อยนี่น้อย ถ้าเก็บแล้วมันสบายหูสบายตาน่ะเนาะ เก็บตู้แล้วเดี๋ยวก็จะไปทำ เอ่อ ดูดฝุ่นซักผ้าทิ้งไว้เจ้า เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาแอนสันไปหาหมอบ้านแม่ย่านะคะ เดี๋ยวคนจะถามว่าทำไมถึงไปไกล ไปหาหมอบ้านแม่ย่ามันแปลงเจ้า หาที่นี่มันแปลงแล้วก็พาไปหลายรอบแล้วมันก็หาย หูแอนสันยังเจ็บอยู่ไง มันหาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปหาหมอไปหาน้องสาววันละเจ้า คลินิกน้องสาวพุ่น อันนี้เห็นไหม เหมือนคลินิกน้อยๆเลย <laughs> ยาลูกๆนะคะ ก็จะมียาหลายอย่างเนาะ สปะยา ก็อย่างที่บอกเลี้ยงหมาก็ต้องค่าใช้จ่ายเยอะ สองตัวนี้หมดไปปีนี้นะ คือสองแสนปลายป่ะ การรักษาหมานะ อันนี้ก็ยาของคนไทยนะคะ ก็มีสารพัดยา สมศรีก็ซื้อมาจากเมืองไทยเนี่ย จะมีตลอด เก็บเสร็จแล้วแหละ แล้วจะไปดูดฝุ่นแล้วเจ้า เก็บทุกอย่างเสร็จละ เราก็จะมาดูดฝุ่นเนาะ ทำความสะอาดบ้านไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวไปบ้านแม่ย่ากลับมาวันเสาร์ก็จะได้สบายเจ้า ถ้ากลับไปไหนกลับมานี่ มาหันบ้านสะอาดสะอาดนี่มันสบายใจนะ ถ้ากลับมาเหนื่อยๆนี่มานั่งทำความสะอาดบ้านแหมมันลุกอะสมศรี <laughs> ทำความสะอาดบ้านไปเลยเจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปบ้านแม่ย่ากันเนาะ ดูดฝุ่นถูบ้านซักผ้าให้มันเรียบร้อย สมศรีก็ซักผ้าละไว้ก็มาตากผ้าเจ้า เพราะว่าถูบ้านดูดฝุ่นแล้วเนาะ นี่อย่างตากผ้าในบ้าน อากาศมันหนาวนะคะ ฝรั่งมันก็จะตากผ้าในบ้าน บางคนบอกกับตากนะ บางคนบอกจะอบแห้ง แต่สมศรีว่าอบแห้งแล้ว เสื้อผ้ามัน เสื้อผ้ามัน เสื้อผ้ามันหด <laughs> มันหดคือมันตัวน้อยน่ะ สมศรีก็เลยต้องเอามาตากเจ้า ห้องตากมันก็มีข้างล่างนะ แต่สมศรีไม่ลงไปเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ ก็เลยลงไปเจ้า ตากในบ้านนี่แหละ คืนเดียวมันก็แห้งละ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ